สบายดี สบายดี FC ฮักแพง FC ฮักแพงกันเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้น้องอั้มก็สิมาปลูกผักอีกเนาะ ปลูกผักหยัง ปลูกผักกะเพราเนาะทุกคน เพราะว่าผักกะเพรามันจะสิเหี่ยวตายแล้วทุกคน เอามาได้ 5-6 มื้อจนสิเข้าทิตย์ละ เอาปะเมี้ยนหลายมื้อแล้ว แต่บ่ได้ปลูกจักเทื่อ ปะเมี้ยนในน้ำดอกทุกคน มันก็เลยแบบเหี่ยวๆ แหน่น้อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ นี่น้องอั้มก็สิมาอัปเดตต้นมะเขือที่เอื้อยอ้อมปลูก แล้วก็ต้นมะเขือที่น้องอั้มปลูกไปนำเนาะทุกคนเนาะ ว่าจะของไผจะดีกว่าเนาะ มาเบิ่งเด้อ ของเอื้อยอ้อมนี่บ่รอดแน่นอน จั่งใดก็ทุกคนเอ้ย น้องอั้มคิดว่าอาจจะบ่รอดเนาะ เพราะว่าของเพิ่นนี่ก็สู้ชีวิตแฮง ซื้อมา 3 มื้อเพิ่นจึงได้ปลูก พี่น้อง น้องอั้มซื้อมาปุ๊บปลูกปั๊บเลยเนาะทุกคน แล้วก็ต้นหมากม่อนน้องอั้มก็เริ่มออกดอกแล้วทุกคน กำลังจะออกดอก แต่กำลังเป็นจอน้อยๆ ดอกทุกคน แต่ยังบ่ได้ออกดอก เพราะว่ากำลังจุ่มๆ นิดนึงเนาะ แต่น้องอั้มจะบ่ถ่ายให้เบิ่ง รอให้เป็นหมากก่อนทุกคน เพราะว่ายังดอกน้อย มันอาจจะแนมบ่เห็นแล้วเนาะทุกคน แล้วก็ต้นมะเขือ ต้นผักแพว แล้วก็ต้นผักกะแยงน้องอั้มก็งาม คือน้องอั้มปลูกไปแล้ว ลางมื้อน้องอั้มก็บ่หดน้ำ เพราะว่าฝนตกเนาะ ลางมื้อน้องอั้มก็หด ลางมื้อน้องอั้มก็บ่หดเนาะทุกคน เพราะว่าลางเทื่อก็ขี้เกียจ <laughs> แต่ว่าของน้องอ้อมนี่จะบ่หดเลย ของเพิ่นนี่ก็คือปลูกมาก็จะหดแต่เทื่อเดียวเนาะ เพิ่นหดเทื่อเดียวเนาะ แล้วน้องอั้มหดให้อยู่เทื่อหนึ่ง แต่ของน้องอั้มนะหดประมาณสองสามเทื่อแล้วเนาะ เพราะว่าลางมื้อมันก็บ่ต้องหดก็ได้ เพราะว่าฝนตก เมื่อคืนนี้ก็อยากตกอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ ก็บ่ต้องยากปานใดเนาะทุกคน แต่จะบอกว่าก็คือ มื้อนี้จะมาปลูกต้นผักกะเพรา แล้วก็อัปเดตต้นผักที่น้องอั้มปลูก แล้วก็แต่รอบๆ สวนนี่มีตัวใดปลูกใหม่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเนาะ เดี๋ยวทุกคนก็รอเบิ่งได้เลยว่าต้นมะเขือเอื้อยอ้อมจะเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นบ่ได้อัปเดตตอนที่ต้นมะเขือเพิ่นมันบ่รอดแล้ว คือเหี่ยว ยามแลงเพิ่นก็บ่ได้ค่อยหดน้ำเนาะทุกคน เพราะว่าน้องอั้มก็หดอยู่ประมาณบ่หลายดอกของน้องอั้มนะทุกคนเอ้ย น้องอั้มน่าจะลางมื้อก็หด ลางมื้อเล่นเครื่อง คันว่าน้องอั้มก็หาแนวเฮ็ด คือมันเหงาๆ แบบบ่อยากเล่นโทรศัพท์ แล้วก็หาแนวเฮ็ดเล่น น้องอั้มก็เลี้ยง น้องอั้มมีปลาสองโตนะ ย่าน้องอั้มซื้อมาว่าสิป่น บ่ได้ป่นจักเทื่อ น้องอั้มก็เล่นกับปลานั่นนะคู่มื้อ แล้วก็เปลี่ยนน้ำให้ผักบุ้ง ให้ปลา เป็นปลาช่อนแล้วก็ปลาเข็งเนาะทุกคน แปลว่าปลาข่อกับปลาเข็งหั้นแหละเนาะทุกคน แต่ทำอิดมันมีสี่โต ปลาข่อโตหนึ่งน่ะตายแล้วเนาะทุกคน ปลาค่อตัวหนึ่งนะ มันบ่รอดแล้ว เพราะว่ามันบืนไปเนาะทุกคน มันบืนไปแล้ว มันนะมาอยู่ในต้นมะม่วงอันนี้ ในนี่ทุกคน หม่องนี้แหละ ทุกคนก็เห็นอยู่ดอก ต้นมะม่วงน้อยๆ ที่น้องอ้ำมักถ่ายให้เบิ่งตลอดเนาะ แล้วมันก็บืนมาแล้วมันก็ตุยในหั้นเลย <laughs> แต่ว่ายังเหลือสามโต บัดนี้ยังเหลือสามโต ปลาเข็งตัวหนึ่งน้องอ้ำได้เก็บมา มันบืนมาในหนทางแล้วน้องอ้ำก็เก็บมาอยู่นำหมู่เนาะทุกคน แล้วทีนี้น้องอ้ำก็เอามาใส่นำหมู่ แล้วมันก็โตหางมันก็กิดแล้วเนาะทุกคน โตใหม่นะ โตน้องอ้ำเก็บมาแล้ว แล้วบัดนี้น้องอ้ำก็เอาไปใส่นำกัน แล้วก็อีก 4-5 มื้อเนาะ หางกำลังจะคืนมา เพราะว่าหางมันกิดออกไปเลยเนาะ หางกำลังจะคืนมาแล้วบืนไป จักไปตุยอยู่บ่องใด น้องอ้ำก็ยังบ่ฮู้ แต่ปลาน้องอ้ำยังเหลือสองโตเองทุกคน โอ้ย มาปะไปปลูกกันเด้อ มันตอนนี้แดดมากเลย คือแบบ สิปลูกได้บ่ทุกคน เดี๋ยวสิให้เบิ่งแดดเนาะ คือแดดแฮงอีหลีอีหลอ ขนาดน้องอ้ำนอนอยู่เฮือนเปิดพัดลมได้นี่นะ ยังฮ้อน แล้วสิเฮ็ดหวานเย็นกินเนาะทุกคน รอเบิ่งเด้อ น้องอ้ำสิเฮ็ด อ้ำสิถ่ายให้ลงให้เบิ่งเนาะทุกคน น้องอ้ำเฮ็ดไปแล้วเทื่อหนึ่ง โอ้ แซ่บ แต่เทื่อนี้สิมาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งเนาะทุกคน ว่ามันจะแซ่บคือเทื่อเก่า มันก็แซ่บนั่นแหละเนาะทุกคน เพราะว่ามันก็เป็นน้ำแดง เอาน้ำแดงเฮลบอยเฮ็ดเนาะ บ่ได้ใส่ส่วนผสมอีหยังเนาะ ใส่แต่น้ำแดงซื่อๆ ก็พอแล้ว มาทุกคน น้องอ้ำก็จะมาปลูก รอให้แดดบดแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ ทุกคน น้องอ้ำเอาจกมา เอามาปลูกต้นนั้นเนาะทุกคน น้องอ้ำกะต้นอันนี้ มันเหม็นแล้วทุกคน แช่น้ำเหิงแล้ว คือปะเมี้ยนซื่อๆ น้องอ้ำก็ยังบ่ได้คลิป เห็นว่าต้นผักกะเพรามีอยู่ ว่าเอาไปปลูกก่อนซะ ก็คือมันเหม็นจนอยากเน่าแล้วทุกคน มันเหม็น เหม็นคือปลาเน่านี่แหละ แต่ว่าน้องอ้ำจะมาปลูก บ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่รอด สิพาไปเบิ่งต้นมะเขืออ้อม บ่เป็นตารอดนะ มาเนาะ น้องอ้ำก็จะพาทุกคนไปเบิ่งต้นมะเขือเอื้อยอ้อมเนาะ เดี๋ยวต้นมะเขือเพิ่นน่ะบ่อยากรอดแล้ว เห็นบ่ ของเพิ่นปลูกนะ บ่รอดแล้ว เป็นตาเสียดายอยู่เด้ทุกคน เพิ่นปลูกก็คือแบบขี้เกียจรดน้ำอะ เธอไม่ทำอะไรเลย เธอปลูกไปทำไมกัน อันนี้บ่ได้อยากดราม่าเอื้อยเจ้าของเด้อทุกคน ก็คือบ่หดเลย สาเหตุที่เพิ่นบ่หดก็คือเพิ่นเวียกหลายเนาะ เพิ่นมีเวียกหลาย ขายของ ขายของ ขายของกินก็บ่ว่าดอก ขายของ ขายของเล่นหั้นนะทุกคน ขายของว่าเพิ่นเล่นเกมนั่นแหละ เกมขายของ แล้วเฮาเอามาเฮ็ดธุรกิจก็ได้เนาะทุกคนเนาะ ก็จะเกิดก็ได้ เพราะว่าตั้งใจเล่นมาก เวลาเพิ่นแพ้ เวลาเพิ่นแพ้นะ เพิ่นจะฮ้องแบบ แล้วเพิ่นชนะนะก็คือดีใจเต้นเดาะเต้นดองไปสมุงแล้วทุกคน น้องอ้ำก็ยังงึดอยู่ว่า มันสิโพดสิโพปานนั้น น้องอ้ำก็จะมาปลูกเลยทุกคน ไปเบิ่งกัน มาทุกคน ต้นมะเขือเอื้อยอ้อมทั้งเบิดนี้ ทั้งเบิดทั้งมวลนี้ก็คือ คอหักเขียวเบิดแล้วทุกคนเอ้ย เบิ่งแหน่ ต้นหมากพริกนี่แหละที่งาม แล้วก็ต้นหมากแตงที่เพิ่นหว่านก็เกิดอยู่เด้อทุกคนเอ้ย นี่ทุกคน ต้นมะเขือน้องอ้ำนะทุกคนเอ้ย น้องจะออกดอกแล้ว ดีใจจังเลย แต่ต้นมะเขืออ้อมนะออกดอกออกหมากแล้วเนาะทุกคน แต่กำลังออกหมากแล้วเนาะทุกคน เพิ่นก็กำลัง มันเหี่ยว เพิ่นก็เลยบ่นั่นเนาะทุกคน แต่เห็นบ่ทุกคน น้อยๆหนึ่งได๋ น้องอ้ำก็บ่อยากจะซูมให้เบิ่งปานใด เพราะว่าน้อยมาก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งดอกหมากมอน โอ้ยทุกคน แดดแฮงตอนนี้ ก็คืออยากจะบอกว่าฮ้อน แดดมาแล้วพุ้น โอ้ย เมื่อกี้ว่าฝนสิตก คือแดดมาอีกแล้ว ต้นผักขะแยงน้องอ้ำออกขาวมากทุกคน โคตรสวยงามเลยน้องอ้ำเลยค่ะ แต่ก็ต้นหมากแพวน้องอ้ำ แล้วก็ต้นหมากมอนน้องอ้ำนะทุกคน น้องจะเป็นเอนๆเนาะ อ้ำก็เลยเอาไม้ใหญ่มาค้ำ ไปไส เออ ผมสิไปไสดู มาทุกคน เอาหมากกระจกก่อน <laughs> หมากจกแต่บ่มีเสียมเนาะ มันบ่มีขาย เป็นแท่ง 200 ย่าว่า 250 อยู่แถวนี้นะ แต่ว่าทุกคนเอ้ย อยากจะบอกว่า โอ้ย ตอนนี้ฮ้อนแฮง ขนาดน้องอ้ำหากะย่างออกมาแต่เฮือนเนาะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนอีหลีอีหลอ ฮ้อนกะโพดกะโพ ฮ้อนปะล้ำปะเหลือ ทุกคน น้องอ้ำก็จะถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง เดี๋ยวน้องอ้ำก็จะตัดภาพไปตอนที่น้องอ้ำขุดเลยนะทุกคน ใครที่อยากเบิ่งตอนหมากมอนน้องอ้ำเป็นหมาก เดี๋ยวน้องอ้ำก็คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวน้องอ้ำจะถ่ายให้เบิ่งนะ ตอนที่เป็นดอกน้องอ้ำก็จะบ่ได้ให้เบิ่งนะ เพราะว่าตอนนี้น้องอ้ำตั้งใจอยากซื้อมาเลย แล้วเอื้อยอ้อมว่าสิไปตัดเอากิ่งหมากมอนอยู่เฮือนย่าน้อยมา เพื่อปลูกแข่งกันกับน้องอ้ำเนาะ ย่านบ่รอดดอกของเพิ่นนะ ขี้คร้านหดน้ำ เพราะของเพิ่นย่านจะบ่อยากรอดเนาะ เพราะว่าเพิ่นนะบ่ได้ค่อยหดน้ำ บ่แม่นเว้าดอกเนาะ บ่แม่นเพิ่นขี้คร้านดอก เพิ่นเวียกหลาย ตอนนั้นกะเวียกพากย์คลิป ตัดคลิปเพิ่นแล้ว แล้วกะเพิ่นลงคลิปแล้ว เพิ่นก็จะไปเฮียนอ่านอันนั้นเนาะทุกคน อ่านเรื่องเล่า เพิ่นว่าอยากฟังเรื่องเล่านิทาน เพิ่นถามน้องอ้ำ อ้ำอยากฟังบ่เรื่องเล่านิทาน อ้ายสิเล่าให้ฟัง บ่วะ เพิ่นว่าอยากฟังบ่ เอ้ย ฟังก็ฟังว่าซั่น แล้วเพิ่นก็เล่า โอ้ย บ่เป็นตาเลย เพราะว่าเสียงบ่โอเคเนาะทุกคน เสียงที่คนเขาเล่าเสียงเขาบ่โอเค แต่เขามีโปรแกรมตัดเสียง อันนี้เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องอ้ำก็จะมาปลูกให้ทุกคนเบิ่งว่าจะเกิดหรือบ่เกิด แต่ว่า เดี๋ยวน้องอ้ำหดแล้ว อ้ำปลูกแล้ว น้องอ้ำก็จะเอาน้ำมาหด ก่อนน้องอ้ำจะปลูก น้องอ้ำจะเอาน้ำมาหด ทั่วๆๆๆ แถวนี้ แล้วก็ขุด เพราะว่าเห็นบ่ น้องอ้ำเฮ็ดกับพวกนี้นะ จะเกิดเลยที่น้องอ้ำปลูกนะ จะเกิดเลย แต่ถ้าเอื้อยอ้อมปลูกนะ เพิ่นจะขุดก่อน เพิ่นปลูกแล้วก่อน เพิ่นค่อยเอาน้ำมาหด จะหดหรือบ่หด น้องอ้ำก็ยังบ่ฮู้ หดอยู่ดอกเนาะ เดี๋ยวน้องอ้ำจะเอาฝุ่นมาใส่ต้นหมากม่วง แล้วก็ต้นอันผักน้องอ้ำ แล้วก็แถมมีต้นพริก แต่ต้นพริกเพิ่นน่าจะบ่ได้แนมเห็นเนาะ เพราะว่าต้นน้อย น้อยคักน้อยแน่ ก็คือที่น้องอ้ำปลูกไป มันก็เกิดอยู่ดอกทุกคน รอเบิ่งผักน้องอ้ำบ่สิได้กินอยู่บ่ทุกคน เพราะว่าตัวนี้เหี่ยวแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าจักเป็นหยัง เวลาหมาน้องอ้ำมันเข้ามาเล่นแถวสวน มันก็จะไปนอนทับปึ้งลงแถวสวน แถวสวนผักของน้องอ้ำปลูกอะ ผักน้องอ้ำอะ จะไปทับเลยเนาะทุกคน มันก็ตาย ทีนี้ก็ตุยเลยสิผักฉัน แต่น้องอ้ำจะมาปลูกให้ทุกคนก่อน เพราะว่าทุกคนรอนานแล้ว น้องอ้ำก็มัวแต่เว้าเนาะทุกคน เว้าไปเว้ามามันเพลินปากเนาะ ก็อยากจะบอกว่า โอ้ย บรรยากาศบ่เป็นตาถ่ายแท้ทุกคน ฮ้อนอีหลีอหลอเนาะ คือแบบฮ้อนหยังกะดอกกะเดี้ย แถวนี้ก็แบบ เฮือนน้องอ้ำก็เข้าไปในเฮือนก็คือฮ้อนอับ แล้วก็อ้าวแฮงเนาะทุกคน เพราะว่าเวลาฝนตกมันก็ ฝนตกก็รั่ว ตกก็ไหลเข้าเฮือน ยามฮ้อนก็อยู่บ่ได้ แต่ทุกคน น้องอ้ำมีคำถาม ยามหนาวกับยามฮ้อน ทุกคนมักยามใด ยามหนาวแต่บ่มีฝนนี่ทุกคน ยามหนาวกับยามฮ้อน ยามหนาวก็มีฝนอยู่ แต่ว่าบ่มีแดด น้องอ้ำน่ะมักยามหนาวทุกคน ได้นอนตุ้มผ้าห่มสบาย ส่วนลางคนเพิ่นก็ เพิ่นว่า โอ้ย หมู่มักยามฮ้อนแน่หมู่ เพราะว่าเฮาจั่งสิได้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สบาย ฮ้อนก็เหงื่อแตกเป็นลมนะทุกคน ดำไฮ่ดำนาก็เป็นลมตาย โอ้ย ทุกคนเอ้ย น้องอ้ำก็แบบ อยากจะบอกเลยว่า ตอนนี้ฮ้อนมาก น้องอ้ำก็ เมื่อกี้นี้ยังเว้าไวๆ อยู่ มื้อนี้เริ่มเมื่อยลงแล้วทุกคน เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวน้องอ้ำต่อจากคลิปนี้แล้วน้องอ้ำก็จะไปเฮ็ดหวานเย็นอีกทุกคน รอเบิ่งเด้อ น้องอ้ำเฮ็ดคนเดียว น้องอ้ำจะเฮ็ดได้หรือบ่ได้ และน้องอ้ำจะเฮ็ดแซ่บหรือบ่แซ่บนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เอื้อยอ้อมเຂົ້าไปแถวอันนั้น ไปซื้ออะไรก็ไม่รู้เนาะทุกคน กับปู่ จักย่าไปนำหรือบ่ได้ไปนำทุกคน น้องอ้ำก็ยังบ่ฮู้ว่าน้องอ้ำอยู่เฮือนผู้เดียว <laughs> อยู่ผู้เดียวมันสนุกมากทุกคน เฮ็ดหยังแบบบ่ต้องมีคนถามเฮา เวลาเฮาเฮ็ดหยังมันก็จะบ่มีคนมาบอกให้มันรำคาญหูเนาะ แต่ถ้าเฮ็ดกับเอื้อยอ้อมก็จะมีความหัวเราะ มา โอ้ ตอนนี้น้องอ้อมนั่งอยู่นี่ ขนาดนั่งอยู่ฮ่มนะเนี่ย ฮ่มมะกรูด <laughs> มะกรูดกัน ต้นมะกรูดกันนิดหน่อยหนึ่งทุกคน ขนาดนี้เหื่อแตกเต็มหน้าแล้วทุกคน โอ้ย เหนื่อยมาก ขอเช็ดเหื่อก่อน เช็ดสองครั้งแล้วก็ขึ้นสองครั้ง กะโพดกะโพเนาะ เนี่ยทุกคน พาทุกคนมานั่งตากแดด โอ้ย นะ เดี๋ยวน้องอั้มสิมีข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายมาบอกทุกคนนำ ว่าน้องอั้มจะอันนั้นแล้วบ่ เดี๋ยวรอให้ผู้ติดตามน้องอั้มถึง 150 ก่อนทุกคน ไผอยากฟังกะติดตามน้องอั้มมาหลายๆ เด้อเนาะ เพราะน้องอั้มมีข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายมาบอกทุกคน ข่าวร้ายก็บ่แม่นหยังดอกเนาะ กับข่าวดี แต่ว่าน้องอั้มจะบ่บอกตอนนี้ น้องอั้มจะให้ผู้ติดตามน้องอั้มขึ้น 105 ก่อน ทุกคนบ่ต้องถามก็ได้เด้อ ถ้าติดตามน้องอั้มขึ้น 105 ก่อน น้องอั้มจะมาบอกเลย แล้วก็ถ้าผู้ติดตามน้องอั้มขึ้น 150 น้องอั้มจะตั้งใจเฮ็ดคลิป เพราะว่าช่วงหลังๆ มานี่น้องอั้มเฮ็ดคลิปก็ยังบ่ค่อยมีคนเบิ่ง น้องอั้มก็บ่ค่อยอยากเฮ็ดปานใดเนาะทุกคน ทำอิดนะ คือแบบเวลาน้องอั้มอยู่ในคลิปเอื้อยอ้อมนะ จะมีคนเบิ่งหลาย เวลาน้องอั้มเฮ็ดคลิปเจ้าของบ่ค่อยมีคนเบิ่งเลยเนาะทุกคน ถ้า FC พันธุ์แท้ น้องอั้มพาไปถ่ายคลิปแบบใดก็จะเบิ่ง น้องอั้มก็ขอบใจ FC หลายๆ ทุกคนเนาะ หลายๆ คนที่ติดตามน้องอั้ม น้องอั้มจะเฮ็ดสั้น น้องอั้มจะถ่ายคลิปยังบ่เป็นปานใด แต่ทุกคนก็ยังเข้ามาเบิ่ง น้องอั้มก็ขอขอบใจ ขอขอบใจแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆ มาปลูกก่อนทุกคน เว้าสิมาปลูกนี่หลายเทื่อแล้ว แต่ว่าแดดอีหลีทุกคน น้องอั้มก็จะบ่ได้ปลูกไหมเนี่ยเนาะทุกคนเนาะ น้องอั้มก็สิมานั่งตากแดดอยู่นี่บ่ เราต้องรีบปลูกเลย จะไม่นั่งตากแดดแล้วนะ โอเคทุกคน มาปลูกกันเลย มาทุกคน น้องอั้มก็จะมาปลูกแล้วเนาะ เพราะว่าทุกคนอาจจะรอนานแล้ว เมื่อใดน้องอั้มจะปลูกเนาะ อาจจะคอยทุกคนกันลัดได้เนาะ เดี๋ยวน้องอั้มก็จะมาปลูกกันเลยเนาะ มีแต่หมากจกนั่นแหละทุกคน อยู่เฮือนย่าก็คือบ่มีเสียม เพราะว่าจักสิไปซื้อในไส แถมก็แพงอีกเนาะทุกคน ว่าเสียม เวลาเสียมมันต้องเป็นสิ่งที่ติดไว้ทุกเฮือนเนาะ เพราะว่าแถวเมืองลาวนี่จะมีเบิดทุกหัวทุกเฮือน เสียมนี่ เพราะว่าแถวเมืองลาวเขามักไปหากิน มักไปปลูกผัก อันนี้เฮือนย่าบ่มีเนาะ เพราะว่ามันแพง แล้วก็มันบ่มีขายหลายเนาะ แล้วก็แถวนี้นะ มักปลูกต้นแบบพวกนี้แหละทุกคน มักปลูกแบบนี้ แต่ว่าบ่มีเสียมอาจจะปลูกยาก บ่เป็นหมากจกก็จะขุดหลุมใหญ่ แล้วก็ลางเทื่อก็อาจจะบ่เกิดแน่เนาะ แต่น้องอั้มจะขอโตไปเอาน้ำก่อน บ่แม่นขอโตลาเด้ ขอโตไปเอาน้ำก่อน ไปเอาน้ำมาหดแถวๆนี้ แล้วน้องอั้มก็จะปลูก เดี๋ยวน้องอั้มไปเอาน้ำก่อนเนาะทุกคน น้องอั้มจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อตอนไปเอาน้ำ เพราะว่าแค่นี้ก็เมื่อยแล้วทุกคน เมื่อยหยังดอก เมื่อยนั่งตากแดดนี่แหละ เฮ้ย ขอลุกแหน่ อั้มไปเอาน้ำก่อนนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนรอเบิ่งก่อน ต้นหมากมอนน้องอั้มสิเกิดฮอดหมากฮอดใหญ่ คอมเมนต์มา สิใหญ่หรือบ่ใหญ่นะทุกคน โอ้ย ทุกคนเอ้ย เป็นตาบ่รอดเนาะต้นหมากมอนน้องอั้ม ที่บ่รอดก็คือต้นมะเขืออ้อมนี่แหละ โอ้ย คอหักคอเบี้ยว เอ็นดู แถวสวนหญ้าก็จะบ่ได้ค่อยหกแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าจูดคู่มื้อ เฮ็ดสวน จูดสวนคู่มื้อ บางเทื่อก็มาถางป่า น้องอั้มก็จะถางกับปู่แล้วก็กับย่า แถวนั้นเนาะ น้องอั้มมักน้ำ หมากหยังวะทุกคน หมากอึหรือหมากหยังวะทุกคน หมากอึเลยเนาะ แม่นบ่ เอ้ย แม่นแล้วเนาะทุกคน ย่านเป็นหมากอึ หมากอึ ใช่เหรอ อ๋อ ทุกคน น้องอั้มฮู้แล้วว่าเครืออิหยัง เครือหมากน้ำ ใช่แล้ว เครือหมากน้ำ หมากน้ำน้องอั้มเป็นสองหมากแล้วทุกคน ก็คือดีใจแฮง เป็นสองหมาก บ่จักสองหมากหรือว่าสี่หมากก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี้น้องอั้มเห็นสองหมากเนาะ แต่ยังบ่มีไผเห็นเนาะ มีแต่น้องอั้ม ปู่เห็นก่อนน้องอั้ม แล้วน้องอั้มก็เห็นตามหลังปู่เนาะ เดี๋ยวทุกคนมาปลูกก่อน เดี๋ยวพื้นที่จะบ่พอ ไปกัน ไปเอาน้ำก่อน ทุกคน น้องอั้มก็ไปเอาน้ำมาแล้ว น้องอั้มก็จะมาหดอีก หดก่อน ก่อนจะปลูกเราต้องหดที่ดิน เพราะที่ดินเรากว้างเกินไป ที่ดินเรามันกว้างเกินไป อย่า น้องอั้มก็เปิดน้ำมาทุกคน อั้มบ่ได้ลุกย่างไปเอาเนาะ อั้มก็เลยเปิดน้ำมาใส่ตรงนี้เลย มาทุกคน เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว งั้นเราก็ไปลุยกัน ไปกันเลย แต่น้องอั้มอยากบอกว่า ไผที่ยังบ่ฮู้เนาะ ว่าเวลาน้องอั้มอยู่เฮือน น้องอั้มเฮ็ดหยัง ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายเนาะทุกคน ล้างถ้วยแล้วก็ปัดเฮือน ล้างมือน้องอั้มก็บ่ได้ล้าง เพราะว่าถ้วยมันหลายอยู่ และล้างมือกะย่าล้าง ตอนนี้นะน้องอ้ำเจ็บคอได้มา 2-3 มื้อแล้วทุกคน บ่ฮู้เป็นหยัง แต่ว่ามันเจ็บคอแฮง ขนาดเมื่อยๆ นี่น้องอ้ำก็ยังสิกลืนน้ำลาย น้องอ้ำยังเจ็บคอ กินน้ำเย็นนี่ก็คือเมื่อย ว่าสิเฮ็ดหวานเย็นยังจักสิได้เฮ็ดหรือบ่ ย้านคอแห้งต่อไปอีก ย้านบ่เซาเลย คันกินอีกนี่ น้องอ้ำก็จะบ่เฮ็ดแล้วทุกคน เปลี่ยนใจแล้ว <gasps> เปลี่ยนใจแล้ว ว่าสิเฮ็ดหวานเย็นนี่นะทุกคนเอ้ย เฮ้ย มันเมื่อย สิพาทุกคนมาเฮ็ดตำเมี่ยงของที่น้องอ้ำมักกิน ของโปรดเลยทุกคน ที่เป็นเรื่องของตำ อันนี้ก็คือตำเมี่ยง ทุกคนเคยกินบ่ ตำเมี่ยงใส่ กินกับหมากกระถินแซ่บ มะเขือ เอ้ย มีมะเขือนี่ มะเขือคืน มะเขือ แล้วก็มะกล้วยพอดี พอดีเลยทุกคน มีมะกล้วยอยู่ น้องอ้ำจะตัดเอามาบ่หลายเนาะ ตัดเอามะกล้วยในเฮือนน้องอ้ำนี่แหละทุกคน ในเฮือนย่านี่แหละ ตัดเอามาจักสี่ห้าหมากทุกคน กินบ่เบิดดอก ตำมะกล้วยก็แซ่บได้ทุกคน ตอนนั้นตำ แม่น้องอ้ำตำให้กิน โอ้โห บ่เหลือหยังเลย เต็มถ้วยทุกคนเอ้ย ตำกล้วยเท่านี้ เต็มถ้วย อยากจะบอกว่าเต็มถ้วย บ่เหลือ หมากนาวก็บ่เหลือ แม้แต่ตอนหนึ่งคือบ่เหลือเลย เพราะว่ามันแซ่บ ถ้าเฮ็ดหยังแต่ปลาแดกบ่แซ่บมันก็บ่แซ่บทุกคน ถ้าปลาแดกแซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะ ไป อันนี้ก็จะนานแล้ว น้องอ้ำก็ยังไม่ได้ปลูกเลยทุกคน จะได้ต่อ EP หน้าไหมเนาะนี่ ไปไปไป ไปปลูกกันละ ขุดตรงที่เราจะปลูกเลยนะครับ ตรงนี้เลยทุกคน โอ้โห น้ำ หมากจกคือฮ้อนแท้วะ จกมันฮ้อนเลยทุกคน โอ้ย ส่ำนี้ก็ปวดขาแล้ว สุให้เว้าหลาย สิไปปลูกหลาย หลุมหนึ่งจะปลูกประมาณสี่กก ห้ากก ถ้าปลูกน้อย หวังว่าไม่ได้กินแน่นอนค่ะ ตุยตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ ถ้าปลูกกกเดียวนะทุกคน เพราะว่า จินตนาการไปเอง จินตนาการว่าถ้ามันไม่มีเพื่อน มันก็จะตาย <laughs> จินตนาการตัวเอง ถ้าเราปลูกหน่อย มันก็จะบ่เกิดเนาะ เพราะว่ามันเกิดก็จะเหี่ยวแห้ง เพราะว่ามันบ่มีตัวครึง อันนี้มันหลายสมมุติเด้อ น้องสิปลูกต้นเดียวให้เบิ่ง ปลูกนำกัน ต้นเดียวมันบ่มีตัวครึง มันก็จะเป็นแบบนี้ เอ็นๆ เอี้ยวๆ แต่นี่มีตัวครึงเลยนะ นี่เลย แล้วก็ปลูกตรงนี้นะ โอ้โห ทุกคน นี่คือหมากจกไม่เข้าเลย ทางปูนอ้ำก็ใส่งาน ใส่งานหมากจกก็ไม่เบาเหมือนกันนะ แต่อยากจะบอกทุกคนว่า เฮ้ย ส่ำนี้ก็ย่างเซแล้วทุกคนเอ้ย สิให้เว้าส่ำใดอีก ส่ำนี้ย่างก็ยังเซแล้ว เฮ้ย เมื่อย ถ้าบ่ฮ้อนนี่ก็บ่เมื่อยดอก แต่นี่มันฮ้อนเกินไปแล้วนะ มันฮ้อนเกินต้าน มันฮ้อนเกินคำบรรยายมาก ปัจจุบันน้องอ้ำ 40 47 48 49 นี่บ่ฮอดจักเทื่อ ฮอด 49 นี่บ่รอด ตอนนั้นนะทุกคน สมัย บ่แม่นสมัยหยังดอก ปีกายนั่น ปีกายนั่นนะ น้องอ้ำนะ ปีกายนั่น น้องอ้ำยังบ่ได้พบพ้อกับย่าเลยนะทุกคน น้องอ้ำก็อยู่บ้านโนนสันดี เฮ้ยทุกคน น้องอ้ำเจอมัน นั่นนั่น มันแก้ว ที่ย่าน้องอ้ำปลูกไว้ คือ 48 องศา คนเป็นลม คนเสียชีวิต สามสี่ห้าคนพู้นแหละ แถวบ้าน แถวแขวงสะหวันนะ อีกหลายคนกะ ถ้ารวมเบิดแขวงสะหวันกะประมาณ 10 คนทุกคน เสียชีวิตย้อนฮ้อน ฮ้อนเกินจนเสียชีวิต เพราะว่าเด็กน้อยหรือว่าคนแก่นี่ก็จะประมาณเสียชีวิตได้นะ เพราะว่ามันร้อนมาก ร้อนแล้ว อยากเข้าไปอยู่ฮ่มแล้วเนี่ย นี่โอเค เอ้ย อ้อมเว้าหยังก็บ่เข้าใจเนาะทุกคน เสียงหมามันดัง <laughs> ปุ้ยนะทุกคน ปุ้ย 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 มันมาแต่นำเขาเลย เพิ่นมักไป มักไปแท้ๆ ไปใส่นะ เพิ่นมาแล้ว มาแล้ว มาเข้ากล้องนำแล้ว ผู้ ไปยืนเบิ่งกล้องเสย โอ้ย มาเป็นตากล้องให้ฉันซะ หมาเอ้ย ເປັນສ່ຳນີ້ สามหลุม โอเค จบ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ນ້ອງອ້ຳເມື່ອຍແຮງ ໂອ້ ເຈັບຫົວແລ້ວສ່ຳນີ້ ບໍ່ໄດ້ສຳອອຍເນາະ ເພາະວ່າເປັນໂລກຂອງນ້ອງອ້ຳຢູ່ແລ້ວນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເປັນໂລກຂອງນ້ອງອ້ຳຢູ່ແລ້ວ ນ້ອງອ້ຳກໍເປັນໂລກແບບນີ້ມາປະຈຳ. ເວລາຍາມຮ້ອນໆນີ້ ສົມມຸດນ້ອງອ້ຳຢູ່ບ້ານ ເວລາຍາມຮ້ອນໆ ຍາມດຳນາ ມີແຕ່ຄົນບອກວ່າ ສຳອອຍຂີ້ຄ້ານດຳນາ ລາງຄົນກໍເວົ້າບູລີແບບນີ້ ແຕ່ວ່າອັນນັ້ນມັນເປັນຈິງເນາະ. ເວລານ້ອງອ້ຳເຈັບຫົວ โตน้องอ้ำจะเหลือง ເວລານ້ອງອ້ຳເຈັບແຮງນະ. ມີຊ່ວງໜຶ່ງເນາະ ນ້ອງອ້ຳເຈັບຫົວ ເປັນໄຂ້ໜັກມາກ ລຸກບໍ່ໄດ້ ໜັກໂຕສ່ຳວ່າ 10 ຕັນເລີຍ ໜັກຈົນໂຕນ້ອງອ້ຳເຫຼືອງ ແລະເອື້ອຍນາງຄົນໃນບ້ານນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຈົນຕົກໃຈວ່າຄືມັນເຫຼືອງຄັກ ຕອນນັ້ນ ແຕ່ເຫິງແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ປີກາຍນີ້ພຸ້ນນະ. ແລ້ວນ້ອງອ້ຳກໍຈະມາຫົດນ້ຳກ່ອນທຸກຄົນ ຕອນນີ້ນ້ອງອ້ຳເມື່ອຍແຮງ ທຸກຄົນ ໂອ້ຍ ມາ ມາຫົດນ້ຳກ່ອນ. ทีนี้เราก็จะมาหดน้ำ ເອົາ ລືມໃສ່ຝຸ່ນ ໄປເອົາຝຸ່ນມາກ່ອນ. ถุงฝุ่นอยู่ไหน อ้อมใส่เบิดละ ฝุ่นตั้งเต็มสอบ แต่เธอปลูก ไม่หดน้ำมันก็ไม่เกิด โอเค ຈົບ ຄລິບນີ້ກະດົນພໍປະມານແລ້ວທຸກຄົນ ນ້ຳກໍເມື່ອຍ ດຽວຈະຂໍໂຕໄປຫຼິ້ນນ້ຳກ່ອນ <laughs> ທຸກຄົນ ໄປຫຼິ້ນນ້ຳໃນກະລະມັງ ເປັນເດັກນ້ອຍ. ໄປ ຄລິບນີ້ກະນ້ອງອ້ຳກະຖ່າຍມາດົນແລ້ວ ນ້ອງອ້ຳກະຊິຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ ນ້ອງອ້ຳກະຂໍຕົວລາໄປກ່ອນກັບຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ຝາກສິນຄ້າເອື້ອຍອ້ອມຂອງອີ່ຫຼ້າແດ່ເດີເນາະ.